ทำไมโครงการเงินดิจิตอลของรัฐบาลเนี่ยเขาถึงอนุญาตให้ไปซื้อในร้านสะดวกซื้อได้ เขาเอื้อเจ้าสัวเอื้อนายทุนจริงหรือเปล่า เราอยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็ฟังข้อมูลที่เรากำลังจะเอามาบอกกัน ตามเงื่อนไขของโครงการจริงๆเลยนะคำว่าร้านสะดวกซื้อมันไม่ได้มีแค่เซเว่นอีเลฟเว่นนะทุกคน มันมี ซี เจ มันมีมินิบิ๊กซี มันมีจิฟฟี่ มันมีแบบเยอะมากเลยอะอย่างร้านสะดวกซื้ออย่างเซเว่นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ของ ซี พี อย่างเดียวนะ มันมีผู้ประกอบการท้องถิ่นที่เขาไปซื้อแฟรนไชส์ของ ซี พี มาบริหารเองก็เยอะ ทีนี้ก็มาดูกันว่าทำไมรัฐบาลเขาถึงอนุญาตให้ร้านสะดวกซื้อเนี่ยเข้าร่วมโครงการนี้ได้ อย่างแรกเลยเนี่ยของที่ขายในร้านสะดวกซื้อเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นของที่ผลิตในประเทศไม่ใช่ของนำเข้า ซึ่งมันต่างจากของที่ขายอยู่ในห้างนะ ของที่ขายอยู่ในห้างบางทีเนี่ยมันก็เป็นสินค้าที่ import มาสินค้าต่างประเทศ ซึ่งเม็ดเงินที่ถ้าสมมติว่าเราเอาไปใช้ไปเนี่ยมันไม่ได้กระจายเข้าสู่ในระบบเศรษฐกิจบ้านเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงและอันนี้เราขอยกตัวอย่างของในเซเว่นที่ทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่นะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตอนนี้สัดส่วนของ เอส เอ็ม อี แล้วก็ของพวก โอ ท็อป อะไรเงี้ยในเซเว่นมันเยอะขึ้นมากกว่าแต่ก่อนเยอะเลย ซึ่งถ้าจะดูจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโอกาสของผู้ประกอบการที่เขาจะ ได้มีโอกาสที่จะเอาสินค้าของเขาเนี่ยกระจายไปทั่วประเทศได้ง่ายๆ ก็ผ่านเซเว่นนี่แหละ นึกเร็วๆเลยอะกล้วยมันเดินมาขายในเซเว่นเองไม่ได้ใช่ปะกล้วยมันก็ต้องพึ่งพาซัพพลายเออร์อื่น อย่างเช่นการขนส่งเอ่ย เกษตรกรที่ดูแลเอ่ยมีคนมารับซื้อมานู่นนั่นนี่ ซึ่งสัดส่วนกำไรเนี่ยมันก็ถูกแบ่งถูกกระจายเงินไปอยู่แล้ว มองในแง่ของผู้ประกอบการนะเซเว่นจ้างคนจ้างพนักงานมาขายของเป็นแสนคนอ่ะ เพราะเขามีตั้ง หนึ่งหมื่นสี่พัน สาขาใช่ป่ะจะพวกคนที่เขารับจ้างขนส่งสินค้าพวกซัพพลายเออร์ต่างๆเนอะแล้วเซเว่นมีสาขาทั่วประเทศตั้งเยอะอะแล้วพวกที่บอกว่าโครงการเนี้ยเอื้อรายใหญ่เอื้อเจ้าสัวเอื้อร้านสะดวกซื้อนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย เราอยากให้คุณตั้งสติดีๆ เขาไม่ได้บังคับให้คุณไปซื้อที่นั่นที่นี่ เงินเนี่ยมันอยู่ใน wallet ของคุณเนี่ย คุณจะไปซื้อป้าร้านชำข้างบ้านไปซื้อร้านหน้าปากซอยอะไรก็ได้ แบบเงินมันมันเป็นสิทธิ์ของคุณที่คุณจะใช้อ่ะ ขอแค่ร้านนั้นมันอยู่ในระบบภาษีอย่างถูกต้อง แล้วเงินภาษีพวกนั้นเนี่ยมันก็จะเข้ามาหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเป็น จี ดี พี ของประเทศ